ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำยางมาเป็นร้อยปีประเทศไทยเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยสร้างไว้น้อยมาก
ค่ะ
นะแต่ยังโชคดีที่ว่าก็ยังมีการทำมาบ้าง
อืม
ถ้าเทียบกับประเทศอื่นเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะมาค่อนข้างช้า
การยางเองอะค่ะมีเครื่องมือหรือมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆอยากให้ช่วยแชร์ให้ฟังนิดนึงค่ะพี่
คือเราทำทุกตัวนะทั้งเรื่องพันยาง
อืม
ทั้งเรื่องการเอาผลผลิตออกจากต้นยาง
ค่ะ
การยืดอายุต้นยาง
ค่ะ
เรื่องพวกนี้แต่เดิมเนี่ยมันอยู่ในห้องแลบแล้วมันก็ขึ้นหิ้งเนาะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เรากำลังจะเอาของที่เป็นขึ้นหิ้งกลับมาขึ้นห้าง แล้วเราเน้นไปที่เรื่องของ on farm research ทำเนี่ยอย่างโรคใบร่วงเนี่ยไปแก้ลงไปในพื้นที่เลย
ค่ะ
อย่างที่บอกวันนี้เป็นเรื่องของความร่วมมือ
ค่ะ
อย่างเรื่องน้ำมันเนี่ยเอายางพาราไปกลั่นเนี่ยเราจับยางเถื่อนมาจะเอาไปไหน เอาไปขายมันก็กลับมาหมุนเวียนตลาดเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
ก็มีคนที่เขาคิดเรื่องเครื่องเอายางพาราผลิตเป็นน้ำมัน
อืม
เราก็ร่วมมือกับเขาในการที่สร้างมาตรฐานขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เราก็สร้างเครื่องต้นแบบแล้วก็ทำ
โอ้
มันก็ใช้ได้ผลนะอย่างนั้นเรื่องหนึ่งเอาเรื่องของตอนนี้เรื่องรถเผา
อืม
ทุกคนเผาก็เกิดไอ้
PM
PM 2.5 เวลาสร้างสวนยางใหม่โค่นยางเก่าตามรอบของมันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้อง ส่วนหนึ่งมันต้องเผาเดิมเนี่ยเขาเผา
อืม
เราวิธีการเราก็เปลี่ยนใหม่ โดยการไปเอาเตาเผาระบบไพโรลิซิส
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเผาระบบปิดให้เป็นไบโอชา
ค่ะ
อันเนี้ยก็สามารถที่จะสร้างคาร์บอนเครดิตเพิ่มขึ้นมา
โอ้
อันนี้เราก็ทำ
อืม การยางแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยในโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีหลายด้านเข้ามาใช้มากแล้วก็เข้าไปส่งเสริมไปถึงกลุ่มเกษตรกรด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ